สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Gallery Movie สำหรับวันนี้ผมก็มีหนังสั้นดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นภาพยนตร์สั้นเรื่องกระโดดตึกจากน้องๆ วี อาร์ Film ครับ และหลายคนนะครับมักจะคิดว่าการกระโดดตึกเป็นการแก้ปัญหาในเป็นการจบปัญหาในทางออกสุดท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งหากคุณผู้ชมลองคิดสักนิดนึงนะครับ คนที่อยู่ข้างๆคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือคนที่คุณรักนะครับ พร้อมที่จะให้คำปรึกษาและเดินเคียงข้างคุณในการแก้ปัญหานั้นๆนะครับ คุณผู้ชมลองไปชมหนังสั้นเรื่องนี้ดูนะครับ การกระโดดตึกไม่ใช่ทางออกสุดท้ายนะครับ ความคิดเพียงเสี้ยววินาทีเดียวอาจทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิตครับ รอคุณผู้ชมอยู่ในช่วง Movie Show นะครับ แต่ช่วงนี้เดี๋ยวไปฟังไอเดียจากน้องๆกันก่อนครับ
ครับคุณผู้ชมและช่วงนี้นะครับก็คือช่วง Movie Idea เช่นเคยนะครับที่จะพาคุณผู้ชมมาพบและพูดคุยกับน้องๆ ว่ามีไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานภาพยนตร์สั้นออกมาอย่างไรนะครับ แล้ววันนี้ครับก็ได้รับเกียรติจากน้องๆทีม วี อาร์ Film นะครับจากผลงานภาพยนตร์หนังสั้นเรื่องกระโดดตึกนั่นเองนะครับลองไปฟังและก็ลองไปดูไอเดียของน้องๆทีม วี อาร์ Film นะครับว่าเขามีไอเดียในการสร้างภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้อย่างไร
ธนากรลีลมาศครับ เป็นคนตัดต่อครับผม
อ่า
อนุรักษ์จันดำครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
ครับ
หน้าที่เป็นบทภาพยนตร์ครับ
ธนัทเลิศช่ำชองคุณครับชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับ
ครับ
เป็นคนถ่ายทำครับ
ร่วมโครงการของปิ๊งอะครับ
ครับ อ่าครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อแบบว่าถ่ายทอดบทความครับจาก
อือฮึ
คานมาดาสู่เชิงตะกอนของดรป่วย
เชิงตะกอน ดรป่วยครับ
ก็เลยได้เป็นแรงบันดาลใจนะครับในการ
ครับ
ผลิตภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้คืออย่างภาพยนตร์ของผมก็คือต้องนำเสนอในทุกๆบทคือทั้งบทความอะครับ
อ่าครับ
ก็คือพยายามนำมาแบบว่าประยุกต์ดัดแปลงให้
ครับ ครับ
มาอยู่ในภาพยนตร์ของเรา
มาพ่อช่วยนะลูก
เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งแบบว่ามีปัญหาชีวิตมากทั้งปัญหาครอบครัวปัญหางาน
ครับ ครับ อ่า ปัญหามารุมเร้าเลยครับ
พอ ใช่ครับปัญหารุมเร้าพอตกงานปุ๊บก็ไม่มีเงินส่งเลี้ยงครอบครัว
อ่าครับ
ภรรยาป่วย
ครับ
ลูกไม่มีเงินเรียนอย่างเงี้ยครับคือเอาปัญหาทั้งหมดมารวมกันทีนี้เขาก็เครียดคิดมากครับก็จะไปกระโดดฆ่าตัวตาย
อืม อือฮึ ครับ อ่าฮะ
ต่อก่อนที่เขาจะกระโดดเนี่ยเขาก็นึกแต่เรื่องที่ไม่ดีในชีวิต
ครับ
ฮะแต่พอเขากระโดดไปแล้วเขากลับเพิ่งจะนึกเรื่องดีๆในชีวิตออกมาได้
อ๋อ ฟังแล้วขนลุกเลยครับ อ่าฮะ แล้วมีฉากอะไรที่เราชอบเป็นพิเศษป่ะครับแต่ละคน
อ่าอย่างผมชอบฉากที่ฉากอารมณ์อะครับที่ผู้หญิงร้องไห้คือพี่เขาเล่นได้ดีมากเลยก็คือเกินค่าที่เราตั้งไว้
อ่า อือฮึ ครับ ครับ อืม
ครับผม
อ่า แล้วอย่างน้องแบงค์
ของ ของผมก็เหมือนกันนะครับฉากที่โดนอันธพาลมาทำร้ายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือแบบพี่เขาแสดงอารมณ์ออกมาดีแบบว่า ตอนให้พี่เขาแสดงอย่างเงี้ยครับก็คือแบบว่าไม่ได้บอกถึงกับขนาดร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เวลาเขาเล่นออกมาก็คือเขาแบบอินกับบทบาทก็แบบร้องไห้ทำให้แบบพวกเราที่แบบดูอยู่ก็คืออินตามไปด้วย
อ่าฮะ แล้วเรา casting ยังไงครับ
อ่า
ไปเชิญมาจากไหนแล้วแบบ เออ ทำยังไงอะครับ
อย่างอย่างการหานักแสดงอย่างถ้าเป็นที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับที่แสดงเป็นลูกก็คือก็คือหาจากเพื่อนเราเพื่อนสนิทเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ที่แบบว่าน่าจะพอแสดงได้อะไรเงี้ยก็เพื่อแบบว่าการทำงานมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าอย่างที่แสดงเป็นพ่อกับแม่อย่างเงี้ยก็คือประกาศหาในเว็บไซต์ต่างๆครับ
ครับ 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 เราคิดว่าฉากไหนล่ะครับที่มันเหมือนกับว่าซ่อนแง่คิดซ่อนมุมมองอะไรไว้ อาจจะเป็นในทางอ้อมหรือทางตรง ฉากไหนครับที่เราคิดว่ามันซ่อนแง่คิดไว้
ฉากก่อนจะตายก็น่าจะเป็นฉากก่อนที่จะกระจะกระโดดลงมาครับก็คือเขาได้แบบว่าย้อนความหลังไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าเขาสำนึกคือแบบว่าปัญหาฉากที่กระโดดลงมาขณะกระโดดก็เหมือนกับว่าเขาเพิ่งได้คิดได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออยากให้เราก็คืออยากนำเสนอว่าให้ทำอะไรก่อนให้คิดทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าทำไปแล้วมันสายไปก็เหมือนกับตอนกระโดดตึกลงมาก็คือถึงคิดได้แต่ก็ไม่มีทางแก้ไขแล้วครับ
อือฮึ อ่าฮะ อ่า ฮะ ที่เห็นเลือดจากปาก
ฮะ
อ่า แค่ตรงนั้นทำไมมันทำยังไงมันถึงเหมือนได้ขนาดนั้น
ก็บิ๊ก
ก็ใช้
ใครเป็นคนคิดอะครับเลือดอย่างนี้ อ่า
เป็น
ครับ
เป็นได้คำแนะนำมาจากพี่นักแสดง
ครับ
ครับผม
คือตอนแรกก็คือเตรียมมาอย่างนี้แล้วมันแบบว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่พี่นักแสดงเขาก็เลยบอกว่าเขาเคยแบบว่าเคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เคยเล่นมาก่อน
ใช่ครับ
บอกได้ไหมครับว่าใช้อะไรยังไง
ก็เลย
อืม
ทำยังไง
ใช้
แฮบูบอย
น้ำ น้ำแดงเฮบูบอยครับผสมกับกาแฟกาแฟดำ
ครับ อ่ะกาแฟดำเหรอครับ
ใช่ครับ
ผงกาแฟ
ก็คือเหมือนกับว่าเราเอากาแฟเฉยๆแล้วก็ใส่น้ำไป
ผม
แล้วก็เอาเฮลบอยมาอีก
แล้วก็จะมีพวกเอ่อเศษสำลีอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะดูเป็นก้อนเลือด
แล้วฉากที่หล่นจากตึกล่ะครับ อ่า
ตอนที่ระหว่างกระโดดเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
ระหว่างกระโดดอะครับ
อันนั้นก็คือจะถ่ายใช้เทคนิค green screen นะครับ
อ๋อ ก็ใช้เป็น
อ่า
green screen เอา
ใช่ครับผม
ครับแล้วสำหรับระยะเวลาในการตัดต่อล่ะครับสำหรับเรื่องกระโดดตึก
ใช้
ใช้นานขนาดไหนมีปัญหาอะไรไหมครับ ระหว่างถ่ายทำ
ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ครับผม
หนึ่งอาทิตย์เลย แล้วถ่ายทำกี่วันเนี่ยทั้งหมดอ่ะ
สองวันครับ
ครับ
สองวันนะครับ แล้วมีปัญหาพบปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็อย่างปัญหาแรกเลยก็เป็นปัญหานักแสดง
ครับ
อ่าครับผมปัญหานักแสดงก็คือนักแสดงที่เตรียมมาเนี่ยมีสองคนก็คือผู้ชายผู้หญิงที่อ่ามาจากข้างนอก
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วทีนี้อ่าปรากฏว่านักแสดงหญิงเนี่ยติดต่อไม่ได้
อ่า
แล้วก็ไม่มาเลยคือติดต่อไม่ได้เลย
อ่า อย่างนี้แก้ปัญหาด้วยการ
ก็คือพอนักแสดงชายมาปุ๊บเราก็บอกเขาแล้วเขาพอจะมีอ่า spare ให้เขาก็เลยติดต่อมาให้เราวันนั้นได้เลยอ่าครับผม
ครับ อ๋อก็ยังมีปัญหานักแสดงด้วย
ใช่ครับ
แล้วตัดต่อล่ะครับ การตัดต่อนี่ใครตัดต่อเนี่ย
ผมเนี่ย
อ่าฮะ เป็นมีปัญหาอะไรบ้างครับ
อ่าก็การตัดต่อไม่ค่อยมีปัญหามากอะครับ
สุดท้ายครับเดี๋ยวก่อนจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพยนตร์
ครับ
หนังเรื่องนี้เนี่ยเราต้องการสะท้อนอะไรให้กับคนดูครับ
อืม
ก็คือที่เคยก็คือว่าก็ต้องการอย่างแรกคือครับต้องการให้แบบว่าคนที่ได้รับชมอะครับก็คือทำอะไรก็ให้คิดก่อนเยอะๆอะไรเงี้ยครับคือบางทีมีปัญหาเยอะแต่ถ้าแต่คือพอปัญหาเยอะปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าปัญหามันไม่มีทางออกไงครับ
ครับ ครับ อือฮึ
แต่สุดท้ายทุกปัญหามันก็มีทางออกอะครับ
ครับ
ก็เลยแบบว่าอยากให้คิดเยอะๆไม่อยากให้คือทำอะไรก่อนคิดอะครับ
อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเราก็คือจะสะท้อนเรื่องเกี่ยวกับรัฐสวัสดิการ
ครับ
เกี่ยวกับเกี่ยวกับว่าความเป็นอยู่ของประชาชนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ว่าคือเหมือนกับว่าปัญหาทุกปัญหาที่อยู่ในภาพยนตร์นะครับก็คือเป็นปัญหามาจากรัฐสวัสดิการอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อาจจะมีมีอยู่แล้วมีเพียงพอแต่คือมีอยู่แล้วแต่มันบางทีมันแบบว่าไม่เพียงพอกับกับคนในประเทศ
ครับ
ก็เลยต้องการจะนำเสนอตรงนี้ด้วยครับ
อือฮึ ครับนั่นนะครับ นั่นก็คือปัญหาหลากหลายนะครับ การที่มันลุมเล้าแบบนี้นะครับ เราควรการที่จะทำอะไรเราก็ควรที่จะคิดก่อนทำเสมอนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม เราเฟิร์สนะครับบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนแง่มุมของความคิดของคนต่างๆนานาได้ดีมากๆเลยนะครับ ลองไปติดตามในช่วง Movie Show ครับ
เวทีสำหรับการแสดงผลงานหนังสั้นของคุณมาถึงแล้ว พบกับเวทีที่เปิดโอกาสสำหรับผลงานหนังสั้นในแบบของคุณ พร้อมกับการสัมภาษณ์ผู้ผลิตหนังสั้นที่จะมาแบ่งปันไอเดียถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องราวการถ่ายทำของพวกเขาอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ เออมองว่าน่าจะเป็นแบบ เราก็เลยมาลอง อ่าลองคิดกันดูที่เปลี่ยนทัศนคติของคนดูได้
พร้อมศึกษาเทคนิคกับทริคเด็ดๆ และวิธีการต่างๆ ที่จะช่วยแต่งเติมหนังสั้นของคุณให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และอัปเดตไปกับข่าวสารภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในแต่ละสัปดาห์ ในรายการ Gallery Movie ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง Thai Vision Channel